ของกลุ่มกังหันสีรุ้งค่ะ รับหน้าที่พิธีกรตลอดโครงการนะคะ สานสายใยสู่วัยฝัน ซึ่งจัดโดยสมาคมพัฒนาศักยภาพคนตาบอด
ท่านผอ.
และ
ราชโรงเรียนราชประเทศสามพันเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน
ครับกราบเรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวกันต์คุ้มครูคุณพี่ปัญญา คุณพี่พวงแก้ว และคุณพี่สุวรรณา
แนะนำนะคะน้องๆทีมอาสาสมัครนี่จากเยาวชนนะคะทางด้านนี้เลยค่ะเราจะมีทางด้านนี้เลยอ่ะนะคะ อินเดียอินเดียอินเดีย เรียกคะแนนเรียกคะแนนด้วย เอาคัดออกคัดออกสิบกว่าคนเลยทำผิดใครใครทำผิดมีใครทำผิดไหม อย่างกับว่าผีผีป่าช้าหรือเปล่า
ผม
กล้าไหมอ่ะ กล้าไหมอ่ะกล้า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 อ่ะมันกินหนูไปแล้ว หนูทำยังไงดีหนูทำยังไงดีอ่ะหนูทำยังไงดีอ่ะเอาออกไหมอ่ะ เอาออกไหมอ่ะทำไงดีอ่ะ โหงงเลยตัวนี้มันมีเรื่องเลยเราก็จะรู้สึกกับการติดมือจังเลยในขณะเดียวกันเราก็สามารถบริหารมือได้ด้วยแต่ตัวหงส์ตัวนี้นะลูกนะ มันมีตัวหงส์แบบเล็กๆสำหรับเด็กๆนี่ อ่า แถวเนาะ อ้าวลูกตรง เอาแค่แค่ลูกหากัน ปุ๊บ พอม้วนเสร็จจับตรงนี้จับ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 ให้มันให้มันแหลมแหลมให้มันแหลมแหลมเดี๋ยวหนูเราจะไม่หันไม่มีหางนะ อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้แล้ว ทำยังไงดีเนาะม้วนกันใหญ่เลยม้วนกันใหญ่ เสร็จแล้วหนูก็ม้วนกระดาษเนี่ยนะลูกม้วนเลย ม้วนแล้วก็กดมันไว้ กดมันไว้กดมันไว้กดมันไว้จับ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 ไว้ใช่แล้วจับไว้จับไว้อ่า จับไว้จับไว้จับไว้แล้วเดี๋ยวรอให้กาวมันแห้งนิดนึงจับไว้นะลูก อ่าอันนี้เราได้หรือยังถ้าเรามีถ้าเราถ้าเรามีช่องอย่างนี้เราจะไม่ถูกนะเราต้องม้วนใหม่ม้วนใหม่ม้วนใหม่อ่าโอเค เราจะจำไว้แหละใครมาที่โต๊ะเราเราจะไม่แจกของให้คนนั้นเขาจำหน้าได้แล้วด้วย อ่า เอาแหละเอาใหม่นะ เมื่อกี้เราได้กระดาษที่ตัดแล้วใช่ไหมลูกตัดแบบนี้ใช่ปะคะ ครับอ่าอันนี้พี่ไม่ได้ติดกาวนะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว ติดด้านสีขาวนะลูกติดด้านสีข แล้วมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย เด็กๆคะ อยากได้เปล่า โอเคอย่างนั้นเราเก็บเพราะว่าไม่อยากได้เนื่องจากเสียงดัง อยากได้ปะคะ ถ้าอยากได้เงียบแล้วฟังคำถาม คนทำยากมากๆแล้วโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นเราๆเนี่ยทุกคนแทบจะทำไม่เป็นแล้วล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีของเล่นแบบนี้เล่นวันนี้แหละเราต้องมาเรียนรู้กันแต่สิ่งที่พี่จะสอนวันนี้
คำถามที่หนึ่ง
ก็คือ ตัวนี้ อ่า หนูรู้ได้ไงทำไมหน้ามันไม่เหมือนหนูพี่ดูมา ดูมาตั้งนานแล้วมันไม่เหมือนหนูอ่ะ อ่าแต่เขาบอกว่ามันหนูนะสมัยก่อนเขามองว่าตัวนี้คือหนูแหละ หนูตัวนี้มันมีความพิเศษไงบางคนก็บอกว่ามันเป็นหนูบางคนก็บอกว่ามันคือมังกรแหละมันสามารถที่จะดู ดูสิเห็นไหมมันจะขึ้นก็ได้มันจะลงก็ได้มันจะบิดก็ได้เห็นปะ อ่าอยากได้กันยัง เบามากสงสัยไม่อยากได้ละ ดังมากเลยอย่างนั้นเราต้องถามก่อนว่าวันนี้มีเด็กๆกี่คนเพราะว่าพี่มาเนี่ยพี่ยังไม่รู้จักใครเลยแหละ เห็นแต่เด็กๆโอ้เยอะแยะไปหมดอย่างนั้นเราก็จะมาเริ่มดีกว่าปหนึ่งถึงปสามใครอยู่ปหนึ่งปสาม ค่ะเหลือเกินลูก นั่นไงพี่สองคนไปหาพี่ไปลูกป่ะเล่นใหญ่ข้างกันได้ไม่เป็นไรนะลูกไม่ได้สิบแปดคนนะ ตัวยืดพอไหมคะอ่าโอเคโอเคใช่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  หมุนตรงไหนชูมือนะคะเพราะว่าถุงหนึ่งมันมีสิบอันนะลูก อ่าถุงหนึ่งมันมีสิบอันนะลูก อุ้ยใครมาตรงนี้ล่ะไม่อยู่ในแถวล่ะ
ที่ทำให้เราได้ ได้รู้จักกับวัฒนธรรม ได้รู้จักกับภูมิปัญญาของเราเอง
Good morning now. To you. Good morning, good morning, and how do you do? Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, and how do you do? สวัสดีวันนี้พบกัน สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจกันฉันใด โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลา
พร้อมหรือยังพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะมดเอ่ยมด X มด X มีกำลังภายในมด X ก้นใหญ่ก้นซ้ายก้นขวามด X มีห้าปล่อยพลังตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งปล่อยพลังตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งมดเอ่ยมดไม่มีการผลักกันและดันกันเพราะนั่นคือการทำร้ายอาจจะไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็แล้วแต่ถ้าเราอยู่ร่วมกันนะ ใครกระแทกกระทันก็พูดคำว่าขอโทษนิดนึงนะคะ ต้นไม้ หนึ่งต้น ถามน้ำจะไปก่อนแล้ว คนไหนผิดกติกาไม่ฟัง เราบอกแล้วนะต้องมีคนพูดต้องมีคนฟัง ให้โอกาสให้โอกาส ค่ะให้โอกาสแต่ว่าคัดออกก็คือคัดออกจริงๆอันนี้เราก็ ดอกบัวตูมพี่ตากับนิ้วชี้ดี
ค่ะ
เนาะนิ้วชี้ไว้ที่อกเลยค่ะเป็นดอกบัวตูมพี่แจ๋วค่ะเริ่มเลยนะคะเพลงพร้อมกันค่ะฟังพี่แจ๋วกับพี่ตาก่อนเนาะหนึ่งสองสามสวัสดีวัน
ค่ะ ค่ะ โอเค นี้ลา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  ลาลา
เกิดมาทำไมไม่เคยชาติไหนทำไมเกิดมา เอ้ย สิ่งนั้นเหลือเกินสิ่งที่คนเล็กมากใต้ดีจะเป็นสำคัญทุกวันนี้สิ่งที่เมตตาไม่คิดเบียดเบียนแต่ละอามีพ้นเกิดนาใบยมุก เกิดมาทำไมทำไมชาติไหนทำไมเกิดมา เกิดมาทำไมทำไมชาติไหนทำไมเกิดมา เกิดไม่ได้รู้ว่าเกิดมา เล่นตอนนี้ทุกนาทีมีคุณค่าไม่ ธรรมะทุกวันเวลาและคุณคุณค่าแก่ชีวิตเรามีธรรมะทุกวันเวลา
นะ เพราะว่าพี่อาสาเขาก็นั่งแบบนะนั่งเขียนชื่อนั่งฟังน้องๆนะแล้วก็นั่งสอนน้อง
ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญพี่พี่อาสานะคะ ได้เลย
ๆพี่กิ๊กด้วยอ่ะพี่แนนด้วยอ่ะหนึ่งสองสามโยนเลยค่ะแต่นี้โอ้ยตกใจ ปาใส่หน้า เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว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 โอ้โหทุกคนร่วมมือกันน่ารักมากเลยนะคะ
ไม่ใช่แบบเฉียวๆไม่สามารถทำตรงเองได้คุณอาคุณแม่ช่วยได้ค่ะ พี่พี่คะเสร็จแล้วมาช่วยฝั่งนี้ได้มีแต่น้องๆเท่านั้นเลย
ค่ะลำดับต่อไปค่ะ
อ่าขอเรียนเชิญพี่พี่อาสานะคะ ได้เลยทุกท่านเลย
เอออ่ะเดี๋ยวพี่แนน